เปิดภาพครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์คุณย่าอุไรวรรณกับหลานเอลิเซีย เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นจริงๆสำหรับครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์ที่ตอนนี้สมาชิกเพิ่มมากขึ้น มีสีสันมากขึ้น นอกจากครอบครัว พี่สาวคนโตแล้ว ครอบครัวของน็อตวิศรุตกับภรรยาชมพู่อารยา และลูกๆทั้ง 3 คนอย่างพี่สายฟ้า พี่พายุ และน้องเอบิเกล สมาชิกของครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์ยังเพิ่มความคลึกครื้นและมีความเฮฮามากขึ้น กับครอบครัวของโน้ตวิเศษกับภรรยาสุดที่รักแพทริเซียกู๊ดที่ตอนนี้มีสมาชิกมาเพิ่มคือ สาวน้อยเอลิเซียเรียกว่าเป็นของขวัญและขวัญใจลุงป้าและพี่ๆรวมถึงคุณย่าอุไรวรรณด้วย เพราะน้องเอลิเซียถือว่าเป็นหลานคนที่ 11 ของคุณย่าอุไรวรรณและนอกจากนี้คุณย่าก็ยังเผยภาพที่กำลังอุ้มหลานสาวอยู่ในอ้อมอก บอกเลยว่าหลานหน้าเหมือนคุณย่ามากๆ อีกมุมก็หน้าเหมือนพ่อโน้ตถอดแบบมาเป๊ะๆสำเนาถูกต้องจริงๆ และนอกจากนี้คุณลุง อย่างพ่อน็อตวิศรุตของน้องเอบิเกลก็ได้เผยภาพการอุ้มหลาน เรียกได้ว่าเหมือนกันตั้งแต่คุณย่าอุไรวรรณพ่อโน้ตวิเศษ และลุงน็อตวิศรุตเลยทีเดียว นี่เรียกว่า DNA ส่งผ่านหน้าตาหรือเปล่าคะ มั่นใจค่ะว่าน้องเอลิเซียจะต้องน่ารักและเป็นที่รักของทุกคน เหมือนกับลูกหลานบ้านนี้นั่นเอง เพราะคุณย่าเขารักหลานเท่ากันหมด ขอแค่มีเวลาพร้อมที่จะไปดูหลานเสมอ ครั้งหน้าก็ขอเป็นภาพคู่กับน้องเอบิเกลหรือพี่สายฟ้าพี่พายุก็ได้นะคะ หรือถ้ามารวมกัน4คน น่าจะเหมือนแฝดสี่เลยล่ะค่ะ เพราะหลานหน้าตาคล้ายกันมาก หน้าตาดีแบบสุดๆ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า